สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในช่วงรอบเย็นๆนะครับนะแอบมาท่ามกลางสายฝนนะครับนะแอบแบบเปียกๆเลยพี่วันนี้นะครับได้ยินเสียงฝนกันไหมเอ่ยนะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับตกดุดันมากนะครับเกือบไม่ได้พระมาเลยพี่นะครับดีนะครับนะได้พระมาอีกหนึ่งชุดอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราเล่นมาพร้อมกันดีกว่าพี่นะครับช็อตเด็ดพระเครื่องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือจะหน้าไหนก็พี่มาทุกช่วงนะครับมาอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับทั้งวี่ทั้งวันจริงๆนะครับนี่ฝนก็ตกอย่างหนักเลยพี่นะครับนะเปียกฝนไปเอาพระนะครับคิดดูแล้วกันนะครับเพื่อพี่ๆสมาชิกของเรานะครับเราต้องทำได้ไปเลยแล้วกันพี่รายการแรกนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงพี่นะฝนตกหนักมากนะครับโอ้ตกหนักจริงนะครับเนี่ยพี่ดูเลยได้พระมาดีนะพระไม่เปียกด้วยนะครับโอ้โหเนี่ยมารายการแรกนะพี่นะเอาเลยนี่ เขาเรียกอะไรศิวลีนะครับผมว่าได้หรือเป็นหลวงพ่อกวยนะมีย่าม แต่ผมก็ดูแท้นะนะครับพี่จ๋าผมดูแท้นะครับเนี่ยพ่อกวยพี่นะครับหลวงพ่อกวยเลยศิวลี นะครับก็เก็บเดิมเก็บดีนะครับแต่มีรอยบิ่นนิดนึงนะครับกระเทาะเดิมนะคือกระเทาะดั้งเดิมจากเจ้าของดั้งเดิมอยู่แล้วพี่เอางี้แล้วกันพี่เอาแบบแบ่งไงนะนะครับนะท่ามกลางสายฝนเลยพี่เอาไป300นะครับ300 บาทนะครับผมก็เป็นราคาที่แบบนะราคาแบ่งกันจริงๆนะครับ300นะครับ300เดี๋ยวพี่ลองดูนะไล่ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ยพี่อย่างเช่นหล่อโบราณนะครับพี่จ๋าอย่างเช่นหล่อโบราณแบบเนี้ยพี่นะเราพลาดไม่ได้นะเนี่ยหล่อแบบเนี้ยเป็นพระปิตานั่งบัวผมไม่มั่นใจที่ไหนพี่แต่เป็นเนื้อโลหะเก่าอ่ะ เอาพี่ดูเนื้อโลหะได้เลย นะครับพี่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยเนื้อพระนะครับพี่จ๋าด้วยเนื้อพระก็เลย นะครับพี่ดูเลยเนี่ยเป็นจีวรนะครับเป็นร่องรอยการหล่อท่ามกลางธรรมชาตินะครับหล่อแบบธรรมชาติจริงพี่รอยช่อไหมรอยช่อเขาก็แห้ง อย่างเงี้ยแหละน้ำหน้าคิดหน้าวิเคราะห์ไหมล่ะพี่เพิ่งได้มานะพี่นะเอาไป300เผื่อท่านใดรู้เอ๊ะครับคล้ายครับคานะครับเผื่อท่านใดรู้พี่นะเอ๊ะครับคล้ายครับคาวจะเป็นที่นั่นที่นี่ที่นู่นนะครับจัดได้นะราคา300พร้อมส่งพี่ผมไม่ได้เอาแบบโอ้ 3-4 พันนะ300นะครับได้มาเหมือนแบบไหนให้แบบนั้นเลยนะครับได้มาแบบไหนให้แบบนั้นเลยพี่นะครับเราก็ไปได้โอ้โหนี่วัดเกตนี่พี่ ลั่นๆนะครับวัดเกตของเขานี่ดูนี่นะครับนี่นำมาฝากเลยนะอันนี้แกะกรอบโชว์เลยพี่ทำไมแกะกรอบนะพี่นะมองแทบไม่เห็นเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรเลยโหอะไรแกะกรอบออกไม่มีซ่อมนะมันเป็นการลั่นการเซ็ตตัวเฉยๆนะครับสำหรับวัดเกตก็พี่นะมันเป็นการลั่นการเซ็ตตัวเฉยๆนะ โอ้โหพี่เอ้ยปีแย่ร้าวลั่นนะครับพี่จ๋าเนี่ยแบบเนี้ยพี่เขาเรียกว่าเนื้อเก่าถึงยุค นะครับพี่จ๋าแบบนี้แหละพี่เอ้ยเนี่ยเรียกว่าเนื้อเก่าถึงยุคครับพี่นะครับในราคาที่แบบท่ามกลางฝนโปรยปลายนะครับเอาไป300 บาทนะครับวัดเกตปริๆนะ300 บาทนะครับ6ชั้นอกตลอดนะครับ6ชั้นนะอกตลอด300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นับไปได้นี่มาอันนี้เขาแขวนอยู่พี่เนื้อนี่งอกนี่ผุดออกมาเลยนะครับพี่จ๋าวัดระฆังครับพี่เนื้อเขางอกเขาผุดออกมาเลยเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนี่เดี๋ยวพี่ดูโซนเนื้อเนี่ยงอกออกมาจริงๆนี่พี่ดูเนื้อดิเห็นไหมนะครับเขาเรียกว่าคราบแคลไซต์พี่นะครับคราบที่เขางอกออกมาจากในเนื้อพระอย่างชัดเจนพี่แบบเนี้ยจริงๆอ่ะพระทำเทียมมันทำไม่ได้เพราะเนื้อมันงอกออกมาเองพี่เห็นไหมเนื้อเขางอกเนื้อเขาธรรมชาติจริงๆถ้าไม่เก่าจริงไม่งอกแน่นอนใช่ไหมถ้าไม่เก่าจริงไม่งอกแน่นอนครับพี่นะครับถ้าเนื้อโซนแบบนี้นะพี่คว้าไว้ได้เลยพระบ้านแน่นอนนะ100%นะพี่นะครับพี่จ๋าถ้าใครเคยแขวนพระสมเด็จพี่นะแขวนไปนานๆคราบเกลือห่อนานๆนะพี่นะมันจะมีคราบเขาเรียกว่าเนื้อมันจะงอกออกมาพี่มันจะทำปฏิกิริยากับเหือเรานะครับเนี่ยดูเลยดูคราบเนี่ยเห็นไหมมันจะทำปฏิกิริยากับเหือเราพี่แล้วงอกออกมาเองพี่โอ้โหอันนี้สวยมากนะสวยจริงๆสวยจนต้องยอมรับอ่ะ เอา300 บาทนะครับ เดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้พี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าคราบแคลไซต์อะพี่นะครับเนื้อที่งอกมาเนี่ยสวยงามมากครับพี่เอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ขุดสาพี่โอ้โหขุดสานี่เนื้อต้องยอมเขาเลยพี่นับเนื้อเขาเป็นเนื้อมวลสารจริงๆนะพี่นะครับขุดสาครับพี่นะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเอาพี่ดูละอองนี่นะเป็นเม็ดทรายละเอียดเลยนี่คือเนื้อมวลสารของเขานะครับเป็นเม็ดทรายละเอียดเลยพี่ดูเลย ค่อยๆไล่พี่ๆได้รับชมนะครับพี่ๆจ๋าค่อยๆไล่พี่ๆได้รับชมนะครับเนื้อโซนแบบนี้โซนเนื้อแบบนี้เอา300 บาทนะครับพี่จ๋าขุดสระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับโซนเนื้อแบบนี้พิมพ์สวยแบบนี้ความคมแบบนี้ผมเชื่อได้ว่านะครับพี่ๆมองกันออกแล้วเอา300 บาทนะครับ300 บาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปพี่เคยเจอไหมสมเด็จขาโต๊ะพุทธซ้อนนะครับที่ผมเคยได้มาเมื่อวัน2 วันก่อนมั้งอันนี้คือแบบเขาเรียกอะไรอยู่นอกกรอบไปนะนี่พี่ดูเนี่ยรักชาติเดิมๆเนี่ยรักดำกับชาติแดงๆเนี่ยพี่ดูดิฝุ่นยังเกาะอยู่เลยพี่ นี่คือความเป็นจริงเลย แบบไม่ต้องมานั่งโม้พี่มันชัดเจนพี่ชัดเจนด้วยเนื้อพระชัดเจนด้วยธรรมชาติที่เขาเก็บนี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมชัดเจนด้วยพระชัดเจนด้วยธรรมชาติที่เขาเก็บนะครับแล้วพี่ดูหลังเนี่ย เขาเรียกว่าหลังธรรมชาตินะครับผมเอา300 บาท นะครับพี่จ๋าสมเด็จขาโต๊ะพุทธซ้อน300 บาท นะครับนี่ได้มาผมเล่นเลยนะผมบอกแล้วเล่นในทุกรายการนะครับได้มาผมเล่นให้เลยพี่นี่องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นขุนแผนบ้านกลางทรงพลนะพี่นะแต่ไม่ใช่ขนาดแบบทรงพลใหญ่เบอร์เรอร์บาร่านะอันนี้ขนาดกำลังแขวนพี่แล้วพี่ดูคราบเนี่ยเนื้อดินก็เนี่ยเขาได้ดินบ้านๆดินเดิมๆพี่นะครับไอแบบประเภทแบบว่าจะทำเทียมเลียนแบบมันยังขาดธรรมชาติพี่มันจะกระด้าง นะครับมันขาดธรรมชาติเพราะมันจะกระด้างพี่แล้วพี่ดูโซนเนื้อนะนี่คือโซนเนื้อดินบ้านกลาง นะครับเนี่ยนี่ผมให้ดูด้านหลังเนี่ยธรรมชาติแบบไม่สามารถลอกเลียนแบบได้อะนะครับนี่คือโซนเนื้อดินบ้านกลางครับพี่ เอา300 บาทนะครับพี่จ๋าทรงพลใหญ่บ้านกลาง300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ไปเจอนี่มาองค์นึงพี่ไม่รู้เนี่ย คือเป็นซุ้มกอแต่มีรอยคีบด้านบนแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะครับเพราะมันได้เดิมแล้วพี่ดูใจกลางเนื้อดินนะครับเห็นไหมดินแม่งแกร่งเลยอะแกร่งแร่มะขามไม่ต้องถามถึงพี่ชัดเจนนะชัดเจนอยู่แล้วพี่แร่มะขามนะโอ้โหนี่งามจริงพี่ซุ้มกอพิมพ์แบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าขึ้นกูไหนแต่ที่รู้พระเดิมแน่นอนพี่300 บาทนะครับเห็นไหมไม่แรงนะครับพี่จ๋าร่วมกันศึกษาและร่วมกันสะสมนะครับผมไปเจอพระแปลกมาพี่ผมแนะนำนะนี่ครับพี่ผมไปเจอพระแปลกๆมาเป็นสมเด็จนะพี่นะอาจจะเป็นวังหน้าหรือเปล่ามีหลากหลายสีนะที่แปะอยู่อะแล้วมีเหมือนจะเป็นบุเงินหรือเปล่าพี่เขาหุ้มด้วยเงินอะแล้วปิดทองอะนะครับเขาหุ้มด้วยเงินแล้วปิดทองอะพี่ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันมีตะกรุดด้วยนะเนี่ยมีตะกรุดด้วยนะ เนี่ย เห็นไหมฝังตะกรุดด้วยพี่ อันนี้ผมมาเอาไว้ว่าผมนำมาฝากแล้วกันเพราะว่าเราติดเหมามาด้วยผมไม่ได้เอาออกนะผมไม่เคยคัดพระออกนะครับได้แบบไหนผมให้ดูแบบนั้นนะครับหรือแล้วแต่ท่านที่จะศึกษาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นพระบ้านพี่ผมก็เลยให้ดูแบบชัดๆนะครับให้ดูแบบไม่ต้องไปแยกออกอ่ะอันนี้คือความเก่าเวลาส่องเข้าไปดูพี่จะพอมองออกว่าพระเขาเก่าจริงเห็นไหมดูหน้าตาสมเด็จโตเลยพระเขาเก่าจริงแล้วเป็นธรรมชาติจริงๆพี่ผมเอา300นะครับพี่บอกผมแล้วกันสมเด็จที่มีเม็ดอะไรติดๆหลากหลายสีสันนะครับ องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นสมเด็จตาหลังแผ่นดินนะแต่เป็นเนื้อดำนะครับหลังแผ่นดินครับพี่ในพิตาแผ่นดินในพิตาแผ่นดินแต่เนื้อดำครับพี่นะครับเขาเรียกว่าดำมวลสาร อ่ะค่อยๆไล่พี่ๆได้รับชมเลยนะครับค่อยๆไล่พี่ๆได้รับชมเลยเขาเรียกว่าเนื้อดำครับพี่นะครับเขาเรียกว่าดำมวลสารนะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้พี่ เนี่ย เป็นตาแผ่นดิน เขาเรียกว่าหลังมวลสารพี่ หลังมวลสารผมเอา300 บาทเนื้อดำผมไม่เคยเจอนะ เนื้อดำแบบนี้นะผมไม่เคยเจอเลยพี่นี่น่าจะเป็นองค์แรกเอา300นะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จนะครับเราเป็นเขาเรียกอะไรเป็นบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์เป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ปลกโพบางขุนพรหมพี่แนวเห็นไหมมันเป็นพิมพ์ปลกโพนะเปลี่ยนพิมพ์ไหม เห็นไหมเปลี่ยนพิมพ์ไหมพิมพ์ปลกโพบางขุนพรหมนะ เห็นไหมความเก่าความแห้งเนื้อนะครับราคาบต่างๆนะครับเป็นพิมพ์ปลกโพบางขุนพรหมนะครับแล้วพี่ดูคาบด้านหลังนะ เนี่ยคาบเห็นไหม คาบเป็นตะกันเลยพี่เอ้ยนะครับนะครับการลงกู่พี่ เห็นไหมคาบการลงกู่พี่อาจจะมองเห็นแบบเขาอะไรอย่างเด่นชัดเลยดีกว่า เนี่ย ผมเอา320 บาท320นะครับปลกโพครับพี่นะครับปลกโพไป320นะครับเดี๋ยวผมเขียนราคาไว้ให้นะครับไม่ต้องห่วงครับพี่นะครับเดี๋ยวผมเขียนราคาไว้ให้นะครับสมเด็จปลกโพวัดบางขุนพรหมนะ320 บาท นะครับพี่320นะครับพระรอดเนี่ยดูเนี่ยคาซองเดิมๆนะครับพี่จ๋าคาซองเดิมๆนะครับสำหรับพระรอดจ้ะพี่นี่ดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูความแห้งดูความเก่า นะพระรอด นะครับพระรอดผมเอา300 บาทนะครับพี่พระรอดมหาวันครับพี่300 บาทนะครับรอดมหาวัน300พระรอดมหาวัน300เนี่ยคืออะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นอ๋อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อออกแบบว่าเขาเรียกอะไรเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ทั้งสองแบบเลย พี่ดูไข่ตะกั่วดิแค่ไข่ตะกั่วก็กินขาดแล้วใช่ไหมแค่ไข่ตะกั่วเนี่ยพี่ เห็นไหมไข่ตะกั่วก็กินขาดแล้วพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่เอา300 บาทนะครับพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับอันนี้เป็น ก้นระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เข่ากว้าง เนี่ยพี่ลองดูดิองค์นี้เป็นพิมพ์เข่ากว้างนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเหมือนกันนะครับเข่ากว้าง เอา300 บาทนะครับเพิ่งได้มาเลยพี่นะครับพี่จ๋าเพิ่งได้มาเลยพี่นะครับได้มา2องค์นะองค์ละ300นะครับยังไงก็คุ้มนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่นะครับยังไงก็คุ้มนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นวัดเกตครับพี่นะครับเนื้อสวยมาก องค์นี้น่าจะเป็นวัดเกตครับพี่อาจจะเข้ากรุโพเกียบนะวัดเกตฝากกุหรือเปล่านะครับดูดิ ดูความเป็นธรรมชาติของเขาดิพี่ เห็นไหมพี่ๆลองดูได้นะครับดูสังเกตจากธรรมชาติในพี่ดาวของวัดเกตนะ นี่ดูเนื้อดินะครับเนื้อความเก่าความแห้งและความเป็นธรรมชาติ สำหรับวัดเกตองค์นี้นะครับผมเอาไป300เอาไป300 บาทนะครับวัดเกตกรุโพเกียบนะครับพี่จ๋าบอกผมได้เลยพี่วัดเกตกรุโพเกียบนะครับนี่ครับพี่ธรรมชาติมาก300 บาทนะครับโพเกียบ เอา300นะครับพระปิตาสำหรับปิตาองค์นี้นะครับเป็นของหลวงพ่ออะไรครับพี่นะเป็นพระปิตาลอยองค์นะด้านหลังเขียนว่าสิริ จันโทนะครับใช่หลวงพ่อนี่ปะใช่ที่กำลังดังไปหลวงพ่ออะไรนะพี่ เนี่ยสิริจันโทนะ เป็นพระปิตาพี่ได้มาแบบนี้เลยนะดูเขาเรียมไว้ใช้เดนะครับนะหลวงปู่ศิลานี่สอสารานี่ศิลาแน่เลยเนี่ยใช่ไหมเอา300เอาไม่รู้ละนะครับนะใครเป็นก็เอาไป ใครเป็นก็เอาไปพี่นะครับมาแบบนี้ผมก็ให้แบบเนี้ยนะครับแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นหลวงปู่นาคนะครับเป็นพิมพ์เป็นพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตนะแนวแหวกม่านนะครับพี่จ๋าเป็นพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตแหวกม่านน่าจะเป็นของหลวงปู่นาควัดระฆังครับพี่ นะครับพี่จ๋านี่ครับพี่นะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ปู่นาควัดระฆังเอา300 บาทนะครับพี่หลวงปู่นาควัดระฆังนะพี่นะ ครับพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับเสกครับพี่นะเอาไป300นะครับ300แล้วก็องค์นี้โอ้โหองค์นี้สุดยอดครับพี่นะครับเฉิดฉายอีกแล้ว นะครับพี่จ๋าองค์นี้อะไรครับเนี่ยนะครับพระผงของขวัญปากน้ำนะครับนี่ดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูคราบฝุ่นดูธรรมชาติได้เลยพี่ว่าเขาอยู่ในกรอบแบบนี้เดิมๆหรือเปล่า ใช่ไหมว่าเขาอยู่ในกรอบแบบนี้เดิมๆหรือเปล่าพี่นะครับองค์นี้เป็นพระผงของขวัญปากน้ำ เดี๋ยวผมแกะให้ดู นะครับพี่จ๋าเดี๋ยวผมแกะดูครับพี่นี่ครับ นะครับหลังจากการแกะพี่ๆได้รับชมนะครับ ดูด้านหลังดิ นะครับธรรมชาติผมบอกแล้วนะครับพระผมนี่เดิมคือเดิมจริงนะครับพี่จ๋าเดิมคือเดิมจริงครับพี่นะครับเอา300 บาท นะครับพี่พระผงของขวัญปากน้ำนะครับเดี๋ยวใส่กรอบให้เหมือนเดิมได้แบบไหนใส่ให้แบบนั้นนะครับพี่ได้แบบไหนใส่ให้แบบนั้นเลยพี่300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นของ ถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงครับพี่นะครับองค์นี้มีหลากหลายอาจารย์มากนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับสำหรับองค์นี้นะมีหลากหลายอาจารย์มากเดี๋ยวผมเข้าไปพี่ได้รับชมเลยดีกว่า นะครับสำหรับองค์นี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นของ นะครับนี่ผมเข้าไปดูนะเอาชัดๆนะครับเอาแบบชัดๆครับพี่ นะครับนี่ครับพี่นะครับนาคปกวัดชิโนรสนะครับปี09นะครับนี่ครับพี่นะพระนาคปกวัดชิโนรสนะครับปี2509ครับพี่เนื้อผงนะดูดิ เห็นไหมเนี่ย พระสวยมากครับพี่วัดชิโนรสนี่หลวงพ่อกวยเสกนะ นะครับพี่จ๋านี่พ่อกวยเสกนะครับ เห็นไหมเนื้อธรรมชาติเลยเนื้อเดิมความเก่าความแห้งนะครับผิวพรรณที่ธรรมชาติ เอางี้แล้วกันพี่เนี่ยรอยแปะด้านหลังยังอยู่เลยนะครับพี่จ๋ารอยแปะด้านหลังยังอยู่เลยเอา300นะครับพระนาคปกครับพี่วัดชิโนรสนะ300 บาท นะครับนาคปกวัดชิโนรสองค์นี้ตัดชิดครับพี่ องค์นี้ตัดชิดนะครับนะพี่จ๋านี่เป็นตัดชิดหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับพี่จ๋าปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่ตัดชิดนะโอ้โหเนื้อสวยเนื้อโหดเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติเลยพี่จานเดิมๆยังอยู่เลยตัดชิดเอา300นะครับพี่ตัดชิดเอาไป300 บาทนะครับตัดชิดวัดกลางคลองคอยนะครับพี่ลองดูเนี่ยวัดกลางนี่ลงกูจริงๆนะครับคาบกรุยังอยู่เลยพี่นะครับคาบกรุรักทองเดิม นี่พี่ดูเนี่ย คาบกรุ แล้วก็รักทองเดิมเนี่ยในดูคาบกรุเนี่ยยังเป็นแว่นๆอยู่เลยเนี่ยนะครับยังเป็นคาบตะกันหนาๆเลยพี่ เห็นไหมคาบกุและรักทองเดิมผมเอา300นะครับบอกแล้วพี่นะวัดกลางคลองข่อย300 บาท นะครับวัดกลาง300องค์นี้น่าจะเป็นสายวัดสุทัศน์ครับพี่ได้มา2องค์เหมือนกันนะครับเอาองค์ละ300เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมพี่ นะครับองค์นี้วัดสุทัศน์นะ นี่พี่ได้มา2องค์นะพี่นะเอาไปองค์ละนะพี่นะองค์ละ300 บาทนะครับวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์แล้วก็องค์นี้ครับพี่นี่วัดสุทัศน์นะพี่นะสงครามเกาหลีนะครับองค์นี้ครับพี่ นะครับพี่จ๋าชินราชครึ่งซี่สงครามเกาหลีครับพี่นะครับ ตะไบเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์เดิมๆเลย300 บาทนะครับเป็นราคาที่น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระร่วงนั่งนะครับเนื้อดินตอนแรกพิมพ์คล้ายๆผงสุพรรณเลยนะครับผมรู้เอ๊ะพระผงสุพรรณหรือเปล่าดูดิพระแบบพระเดิมดูง่ายพี่คากรอบเก่าเลยนะ เห็นไหมพระเดิมดูง่ายคากรอบเก่าเลยนะ เอา300 บาทนะครับพระเดิมดูง่ายคากรอบเก่า นะครับแล้วก็จอบนะที่เป็นจอบของหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพี่มี2องค์นะครับ2องค์นี้ผมเอา300พี่นะครับผมแบ่งให้เลยเอาองค์เอาไม่ได้เอาองค์เดียวเอาให้2องค์เลยพี่ในจอบห้วยเขนครับ นะครับจอบหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนครับพี่เก่าคาซองเลย นะครับพี่จ๋าเก่าคาซองเลยพี่ได้มา2องค์นะนี่ดูกระแสเนื้อได้เลยพี่ไม่ใช่พระใหม่อันนี้พระเก่าถึงยุคครับพี่โลหะแห้งหมดแล้วนะครับพี่จ๋าโลหะแห้งหมดแล้วเนี่ย คู่นี้ไป300นะครับให้คู่เลยนะครับพี่จ๋าให้คู่เลยคู่300 บาท นะครับคู่300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้ เป็นสมเด็จผมดูเป็นวัดระฆังนะพี่นะแต่เขาซ้อพิมพ์เขาขูดพิมพ์เห็นไหมเหมือนเขาขูดด้านหน้าไปพี่เห็นไหมรูรอยขูดเนี่ย บ้านนี้เจอพระแปลกๆเหมือนกันพี่เห็นไหมดูร่องรอยในการขูดเนี่ย นะครับร่องรอยในการขูดเห็นไหมเขาขูดพิมพ์อ่ะ ให้มันลึกขึ้นพี่สงสัยมันตื้นหรือเปล่านะพี่นะเขาให้ขูดให้มันลึกขึ้นแต่พระสวยมากเลยนะเนื้อชัดเจนพี่เนื้อชัดเจนและเนื้อธรรมชาติเลยนะองค์นี้พี่นะซ้อพิมพ์ขูดพิมพ์เอา300 บาทนะครับแบ่งกันศึกษาและแบ่งกันสะสมครับพี่300 บาทนะครับ300 บาท องค์นี้สำหรับองค์นี้พี่นันนะครับเป็นสมเด็จ ฐานแซมครับพี่นะใช่ไหมเนี่ยเป็นพิมพ์ฐานแซมหรือเกศบัวตูมผมว่าน่าจะเป็นบัวตูมครับพี่คาบกู่แน่นมากเนี่ย ดูพิมพ์เลย อาจจะเป็นฐานแซมหรือบัวตูมอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมขอราคาพิเศษนิดนึงพี่นะจะได้ไม่เหมือนใครนะและไม่มีใครเหมือนใช่ไหมจะได้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะพี่คาบกูแน่นจริงและพระแบบนี้ไม่ต้องไปกลัวเลียนแบบพี่ไม่มีครับทั่วไปไม่มีครับนะครับผมเพิ่งเคยเจอพิมพ์นี้องค์แรกนะ บางขุนพรหมแบบ 100% เลยพี่น้ำหนีไม่ออก นี่ ผมดูเป็นบัวตูมนะนับเกตบัวตูมนะผมเอา499 บาทนะครับพิมพ์นี้ไม่ต้องไปหาพี่พระชัดเจนมากนะครับปกติต้องหลักพันอยู่แล้วแบบเนี้ย499 บาทนะครับผมเพิ่งได้มาพี่ นะครับพี่จ๋าผมเพิ่งได้มาครับพี่เอา499 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพิมพ์กลาง97ครับพี่นะครับพี่จ๋าพิมพ์กลางนะพี่นะนับดูเนื้อว่านเนี่ย นะพี่นะดูเนื้อว่านนี่พี่นะพิมพ์กลาง97เนื้อสวยมาก เห็นไหมพี่ดูเนื้อเนี่ย เนื้อสวยเนื้อเดิมรูเสียบเดิมธรรมชาติ นะครับพี่จ๋าองค์นี้เอา300 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่องค์นี้เป็นหลังตายางนะพี่นะนะครับตายางแผ่วๆด้วยอยู่ในกรอบพลาสติกอยู่ในกรอบสแตนเลสครับพี่พร้อมแขวนพร้อมใช้เลยคาบกูแน่นๆเนี่ยดูดิไหมคาบกูไหมนะครับนะผุดมาเป็นฟองเลยพี่นะครับเขาเรียกว่าฟองเต้าหู้นะครับโอ้โหมาเป็นฟองมาเป็นไขมาเป็นไตเลยพี่ แล้วพี่ดูหลังเนี่ยตายางแผ่วๆ เห็นไหมเนี่ยตายางแผ่วๆโหเจอแบบนี้ไม่จัดก็ไม่ได้แล้วในกับพี่จ๋าเจอแบบนี้ไม่จัดก็ไม่ได้แล้ว300 บาท นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ